สวัสดีครับผมวันนี้ เราก็มีเวลา มาซ่อมรังผึ้งครับผม เพื่อจะได้เอาไปติดตั้งใหม่ไปล่อผึ้งเข้าใหม่ครับ เราก็เก็บมาแล้วแล้วก็จะมาซ่อมอุดรู เพื่อไม่ให้มี รูแสง ส่องเข้าไปในรังได้ครับ ตัวไหนแสงที่ส่องเข้าไป ได้มันก็รู้สึกว่าจะอยู่ไม่ปลอดภัยมันก็ย้ายไปครับ มันจะแบบนี้เลยครับ เราต้องซ่อม ซ่อมแซม ให้รูเป็นอย่างนี้ครับ แสง มันจะมองทะลุ มันก็ รู้สึกว่าจะอยู่ไม่ปลอดภัยมันก็ อยู่สักพักมันก็ไปครับ พอตัว ผีเสื้อกลางคืนจะเข้าไปวางไข่ได้ครับซอกแบบนี้วางไข่แล้วก็มันค่อยๆเติบโต ซึมซับเข้าไปใน รวงผึ้ง มันก็จะทีนี้มันก็ ตัวหนอนมันก็ตัวใหญ่ดักแด้เป็นตัวใหญ่แล้วมันก็จะกิน รบกวนตัวผึ้งกินตัวผึ้งและกินน้ำหวานหมดมันก็สุดท้ายผึ้งก็ย้ายหนีไปครับเราต้อง สำคัญเลย ตอนแรกผมนึกว่า มีช่องอากาศนิดหน่อยจะระบายลมให้มันไม่ร้อนได้ ไม่ใช่อย่างนั้นครับ มันเป็น ทำช่องโหว่ให้ศัตรู เข้ามาทำร้าย รังผึ้งได้เราต้องปิดให้มิดชิดหมดเลยครับ ให้มีเฉพาะ รูที่เข้าออกแบบนี้ครับ รูเข้าออก รูเข้าออกรูเดียวอย่างนี้ครับ จะมีช่องระบายเล็กๆอย่างนี้ก็ได้แต่ว่า ไม่ต้องมีดีกว่าครับ ถ้ามันมีแล้วมันเกิดปัญหาเยอะครับ ผึ้งเขาปกป้อง รวงผึ้งเขาไม่ได้ มันก็มีช่องโหว่เยอะ มันก็จะปกป้องได้ยากครับ ถ้ามีรูเดียวเขาก็จะออกมาปิด ปิดช่อง เขาก็จะออกมาปิดช่องไอ้ที่เรา ทำรูให้มันบินเข้าออกได้เนี่ยมันก็จะปิดเต็มเลยกลางคืนมา ตัวผีเสื้อกลางคืนก็จะเข้าไม่ได้ครับ ทีแรกผมก็นึกว่ามีรูระบายอากาศ มันก็จะดีกว่าไม่ดีครับ ประสบการณ์ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปครับ อันนี้